ล่าความจริงเกาะติดความเคลื่อนไหวที่วัดพระธรรมกายนะคะ หลังพระธัมมชโยถูกถอดสมณศักดิ์แล้วค่ะ
ค่ะ
คุณนรินทร์ยังเรียกชื่อแบบนี้ถูกใช่ไหมคะเพราะว่าหลายคนก็สงสัยแล้วก็ยังสับสนนะ
ค่ะ ต้องเรียกให้ถูกต้องเรียกว่าพระธัมมชโยค่ะ
ค่ะเพราะว่าสมณศักดิ์คือพระเทพยานมหามุนีนะคะตอนนี้เป็นพระธัมมชโยค่ะซึ่งความคืบหน้าในวันนี้นะคะเจ้าหน้าที่ก็ยังคงตรึงกำลังปิดล้อมตรวจค้นที่บริเวณวัดพระธรรมกายภายใต้มาตรา
ค่ะ
44 ค่ะเป็นพื้นที่ควบคุมของวัดแม้ว่าทางฝั่งของสาวกธรรมกายยังมีเสียงคัดค้านให้ยกเลิกการใช้กฎหมายพิเศษนะคะวันนี้ค่ะโฆษกของ DSI ก็พาสื่อเข้าไปตรวจสอบอาคารบุญรักษานะคะซึ่งอาคารนี้เชื่อว่าพระธัมมชโยยังหลบซ่อนตัวอยู่ปรากฏว่าท้ายที่สุดก็เข้าไปไม่ได้เพราะว่าไปเจอด่านทั้งการขุดคูน้ำขวางและใช้ยุทธวิธีทางทหารวางถังน้ำมัน 2,000 ลิตรรายรอบ รอบพื้นที่ของวัดพระธรรมกายนะคะล่าสุดทาง
ค่ะ
DSI เองก็เตรียมหารือที่จะประเมินสถานการณ์กันอีกรอบขณะที่รัฐมนตรีประจำสำนักนายกวันนี้ก็ประกาศชัดเจอตัวพระธัมมชโยที่ไหนให้จับสึกได้ทันที
ค่ะ ประเด็นนี้นะคะมาติดตามกันค่ะพันตำรวจตรีวรนันท์ศรีล้ำรองโฆษกกรมสอบสวนคดีพิเศษนะคะพาสื่อมวลชนไปอันดับแรกคือไปตรวจสอบอาคารบุญรักษาคุณสุชาดา
ค่ะ
คาดว่าพระธัมมชโยรักษาตัวแล้วก็หลบซ่อนอยู่ที่นี่นะคะวิธีการเข้าไปคือเข้าไปทางประตูที่7ผ่านเนื้อที่ 2,000 ไร่เพื่อที่จะไปออกประตู 15แต่ปรากฏว่าพอไปถึงกลับพบว่ามีตู้คอนเทนเนอร์ขวางประตูอยู่เนี่ยแหละค่ะก็เลยต้องย้อนกลับมาออกมาทางประตู 8 ออกที่ถนนเลียบคลองเลี้ยวขวาเข้าเลียบคลองแอน 2 กับ 3 ผ่านไปที่ประตู 9 แล้วก็ประตู 15 ค่ะเดินเท้าไปอีกประมาณ 1 กิโลเมตรนะคะก็ยังไม่สามารถเข้าได้ค่ะพบว่ามีการขุดคูขวางกั้นเอาไว้มีการปล่อยน้ำนะคะก่อนหน้านี้ เท่าที่ตรวจสอบก็คือไม่มีการขุดคูมากันเอาไว้นะคะ
ค่ะดูแล้วเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมสื่อก็เข้าไปค่อนข้างลำบากพอสมควรนะคะคืออ้อมไปอ้อมมาสุดท้ายก็เข้าไปไม่ได้ค่ะที่อาคารตรงนี้นอกจากนี้นะคะเจ้าหน้าที่ตรวจสอบทางอากาศก็ใช้กล้องโดรนบินจับภาพมุมสูงก็พบว่าพื้นที่ทางเข้ามีการขุดเป็นคูน้ำขนาดกว้างหลุมลึกนี่แหละค่ะคุณผู้ชมตามภาพที่เราจับได้นะคะเป็นภาพที่ถ่ายจากโดรนค่ะพบว่ามีการปล่อยน้ำเข้าไปทั้งหมด5ช่วงด้วยกันโดยใช้รถแบ็คโฮทำการขุดและใช้ถังน้ำมัน
ค่ะ ค่ะ
2,000 ลิตรทั้งหมด 18 ถังมาวางเรียงรายนะคะแล้วก็กั้นเป็นแนวยาวเป็นช่วงๆยังใช้ท่อปูนบังเอาไว้ด้วยค่ะนี่แหละค่ะเป็นสาเหตุที่ทำไมทางเจ้าหน้าที่และสื่อมวลชนถึงเข้าไปไม่ถึงอาคารบุญรักษา
ค่ะ มีการบังอำพรางสายตาไม่ให้เห็นด้วยนะคะเฉพาะประเด็นนี้ถ้าวิเคราะห์กันไปคุณผู้ชมลักษณะของการปรับพื้นที่นะคะคล้ายกับการสร้างเครื่องกีดขวางทางทหารเลยยังตรวจพบถังบรรจุน้ำมันขนาด 2,000 ลิตรจำนวนมากอยู่นะคะอยู่ในบริเวณนี้ด้วยแล้วก็อาจจะมีน้ำมันเชื้อเพลิงที่สามารถจะนำไปใช้ในการรบหรือทางยุทธวิธีที่จะเป็นอันตรายต่อเจ้าพนักงานแล้วก็จะเป็นการรบกวนขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ตรวจค้นวัดพระธรรมกายด้วยค่ะ
ค่ะ ซึ่งนอกจากนี้นะคะทางเจ้าหน้าที่เองก็ใช้มาตรการทางกฎหมายเพื่อกดดันทำควบคู่กับมาตรการปกครองทางสงฆ์ค่ะซึ่งเจ้าคณะจังหวัดปทุมก็มีคำสั่งให้พระสงฆ์และสามเณรกลับไปปฏิบัติศาสนกิจยังต้นสังกัดคือพระหรือว่าสามเณรที่
ค่ะ
ไม่ได้ประจำอยู่ที่วัดพระธรรมกายเนี่ยจะต้องกลับวัดของตัวเองห้ามไม่ให้เข้าไปนะคะถ้าหากไม่มีเหตุผลอันควรที่พระสงฆ์และสามเณรจะอยู่ในพื้นที่ตรงนี้ขณะที่ความคืบหน้าของการดำเนินคดีค่ะต้องบอกว่าธรรมกายนี่อ่วมนะคะเพราะว่าล่าสุดพลตำรวจเอกศิวรารังสีพรามนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่าพนักงานสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหากับพระธัมมชโยและวัดพระธรรมกายขณะนี้รวมแล้วกว่า350 คดีมีการออกหมายจับเพิ่มอีกกว่า10 คดีค่ะส่วน DSI นะคะก็มีการตรวจสอบเส้นทางการเงินค่ะพบว่ามีโอนเงินผ่านบัญชีของพระรูปหนึ่งคือพระเสถียรคำบ่อเป็นเงินกว่า10
ค่ะ
ล้านบาทและยังพบว่ามีการเบิกจ่ายเงินในบัญชีวันละเกือบ 10,000 บาท DSI ยังต้องตรวจสอบต่อนะคะว่าเงินจำนวนนี้ถูกใช้ไปเพื่ออะไรบ้างจะเป็นท่อน้ำเลี้ยงของธรรมกายหรือเปล่าแต่ว่าเบื้องต้นยังไม่มีการเข้าร้องทุกข์ถ้าหากมีการเข้าร้องทุกข์พนักงานสอบสวนต้องดำเนินการสืบสวนสอบสวนทันทีเบื้องต้นอาจจะเข้าข่ายผิดฐานฟอกเงินด้วย
ค่ะ ค่ะอีกหนึ่งประเด็นนะคะประเด็นของการถอดสมณศักดิ์ของพระธัมมชโยค่ะทางด้านของนายออมสินชีวพฤกษ์นะคะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในฐานะผู้กำกับดูแลสำนักพระพุทธศาสนากล่าวถึงกรณีการถอดสมณศักดิ์พระธัมมชโยอดีตเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายบอกไว้ว่าแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
แม้ว่าจะมีการถอดสมณศักดิ์แล้วแต่พระธัมมชโยยังคงเป็นพระอยู่ยังไม่สามารถให้สึกได้เพราะยังหาตัวไม่พบแต่ถ้าเมื่อไหร่เจอตัวก็จับสึกเท่านั้นล่ะค่ะส่วนการบริหารงานในวัดพระธรรมกายนะคะเป็นคนละเรื่องกันเพราะว่าเรื่องของการปกครองคณะสงฆ์ในวัดขณะนี้พระธัมมชโยก็ไม่ได้ยุ่งอยู่แล้วแล้วก็มีพระรูปอื่นเป็นเจ้าอาวาสอยู่ถ้าเราประเมินสถานการณ์นะคุณสุชาดาหลายฝ่ายก็ประเมินตรงกันค่ะว่าปฏิบัติการตรวจค้นวัดในครั้งนี้คงจะต้องยาวไปอีกนานนี่แหละค่ะ
ค่ะ